นางเอกนึกถึงคนนั้นน่ะ
มันเป็นยังไงอะ
ปูน้ำหน่อย
เฮ้ย
วัดโกกกากมหาชัย
ถึงเขียน
ถึงอ่ะมึงเขียนเป็นป่ะ ไม่
24 กันยายน 2567
เขียนไม่เป็นมึงประทับตามเลยไหม อ้าวถึงเหมือนกันนี่ว่าคล้ายเลยแหมไอ้นาถึง
ถ่ายคลิปในรถนะ
ฟังแล้วเขียนตามถึงองค์หญิงธีรวรรณข้าพเจ้ากษัตริย์ชเวดองมีความพึงพอใจปรารถนาที่จะให้ความช่วยเหลือต่อธีรวรรณเพราะฉะนั้นเลย
ฝนตกยิ้มยิ้ม ตั้งแต่6 โมงเย็นแล้ว
ถ้าให้ความช่วยเหลือแล้วขอให้ธีรวรรณยอมแต่งงานกับเราชเวลอง
ตอนนี้ 4 ทุ่ม 10 นาทีแล้ว
ชเวลอง
ประทับตาแผ่นดินตองอู
ฝนยังไม่เลิกตก
มังสุระเดชะ
พระเจ้าค่ะ
นำสารตานี้กลับขึ้นทูลถวายต่อธีรวรรณแล้วจำไว้ว่าห้ามเปิดสารตานี้อ่านเป็นเด็ดขาดทุกคนเข้าพักได้
พระเจ้าค่ะ
พะยะค่ะ โอ้โอ้ โอ้ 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 จะกลับแล้วหรือไงและชะไหนเราท่าน
กูรออยู่ตั้งนานแต่อยู่ทำไม
ก็ขอให้ท่านละเดินทางปลอดภัย
ฝนตกยังไม่หยุดนะ
โถไอจังไร
โอ้ไอ้หน้าต้นตีน
ไอ้เหี้ยนึกจะร้องก็ร้อง เอ๊ะ จะดีหรือเปล่าวะ เมืองนู้นก็ส่งสารเมืองนี้ก็ส่งสาร นึกร้อนใจอยากจะรู้แล้วว่าความในจดหมายนี่มันเป็นอย่างไร เอาวะ ยอมขืนคำสั่ง จะขอดูในสุบราชสารตาว่ามันมีเรื่องอะไรกันเว้ย
ถึงองค์หญิงธีรวรรณ ข้าพเจ้ายินดีจะช่วยเหลือและปรารถนาที่จะแต่งงานถ้าเราชเวลองช่วยได้แล้ว ธีรวรรณต้องแต่งงานกับเราชเวลอง
โหไอ้บาดตบ เรื่องมันเป็นอย่างนี้นี่เองเอาละมึงทำได้กูก็ทำได้เช่นกันกูจะปลอมสารอันนี้ให้กับธรรมัสเลยแจกด้วยหมัดสักมือ
ยังไงมึงออกหากินแล้วเหรอ
บินมาจากวัดเขาช่องพานเลย
ล่อให้ปากอา หูอือ เอาไว้เป็นสื่อ ศักดิ์ศรี
ค้างคืน
อก
ค้างคาว
เธอฟังคำพูด เมื่อที่จุด กลางใจ
ลิเกหรือแดนเซอร์พุ่มพวงมาดูดิ
ยืนฟังดู ทนอยู่ไม่ได้ ปราศัย เสียสี มาดูถูก ถามถาก จะขอต่อยปาก สักที ต่อยคืนไว้ มา
ไอ้เทพ
ลูกผู้ชาย รับไป
ล่มมันบัง
แล้วมาสู้กับกูชเวงศักดิ์ให้รู้กันไปเลย
ไอ้เทพ
ทำไมอ่ะ
โตโกมึงทำไมแต่งตัวดอกทองจังเนี่ย
แอบรักผู้หญิงคนเดียวกัน
สไตล์เขา อันนี้เขาแอบรักหรือเขาหึงน้องบูมเนี่ย
เฮ้ยหยุด
โอ้โห จับที่จะบินแล้วจะบินแล้ว
ลำ มึงทะเลาะกันเรื่องอะไรเนี่ย
เฮ้ย ไม่ร้องอ่ะ
กูลำอย่างเดียวใครบอกกูจะร้อง
แล้วมึงร้องทำไมมึงต้องร้องแล้วมึงให้มืออ่ะระวังระวังระวัง
ไม่ให้ ลำแต่พูด
ขอบคุณแม่ออมนะ
เสียงคล้ายๆร้องนะแต่เสียงหวานไงมันบางคนคิดว่าร้องไม่ใช่
เออ กูเมื่อกี้มึงทำอะไรนะ
ลำ
กูนึกว่าโบกแท็กซี่อยู่เลย ห้ามทำไม
มึงมามัวทะเลาะกันแบบนี้มันใช่เวลาไม่ได้ใช่เวลาไหม9 โมงเช้าเวลาขึ้นเฝ้าพระองค์ท่านเดี๋ยวจะช้าแม้แต่วินาทีเดียวพวกมึงสติทั้งคู่เลย
ขอบใจมึงไอ้ยาวที่เตือนสติ9 โมงเช้าต้องเข้าเฝ้า ระหว่างมึงกับกูไว้เจอกันฝากไว้ก่อน
ต่อยแก
อย่าลืมมาเอาคืนนะเฮ้ย
ไม่
ไป
ค่อยมีแต่ให้ของฝากกันไอ้เวร
ล่มบัง
ผู้ชมที่เคารพรักครับ